ช่วงยามค่ำคืน น้องชมพู่ก็ยังจะเอะใจอยู่เหมือนเดิมว่า เธอวันนี้เธอจะรีวิวอะไรดี น้องชมพู่ก็เลยคิดออกว่า เขาขอนอนก่อนก็แล้วกัน วันพรุ่งนี้เช้าเขาจะได้มีงานทำอย่างเอะใจสมปรารถนาแล้ว เฮ้ยเช้าแล้วเหรอเนี่ย เอ๊ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เกิดสวัสดีทุกคนด้วยนะ วันนี้นะคะเราจะมาเล่นเหมือนเดิมนะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยปึ๊บ เก็บเก็บเก็บ วันนี้เราจะได้อะไรวะหมานั่นเองนะคะ ก็หมาเหรอ อย่าว่าเลย เอาไงดีอะหมาเหรอ โอเค ขอเก็บไปละกันนะคะ ของเท่านี้น่าจะพอนะคะ โอเค ไปดูกันเลยยูฮูตอนนี้เราก็ได้ส่วนของปากหมาแล้วนะคะ โอเค ไปดูกันต่อเลยวู้ฮู้ชาได้ส่วนของจมูกแล้วนะคะ โอเคได้แค่นี้ก็พอแล้วเนาะ จะไปส่วนของหน้ากันเลยยูฮูได้หูมาข้างนึงแล้ว เย้ชุกุกุกิเกบากามาทำตรงส่วนหัวอยู่นะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มดูตอนที่เราตกแต่งตาแล้วก็ตอนนี้กันเลยนะคะ โอเค โอเค เฮ้ยพอน่ารักเนาะพอน่ารักอยู่ ก็ขอเป็นแบบตาไงเดียวขอตาบ้องแบวหน่อยนิดนึงนะวางผิดอ่ะแค่นี้น่ารักนี่น้องหมา นี่นะคะน้องหมาเป็นเพศชายนั่นเองค่ะอ่านี่จะเป็น part ที่สองนะคะที่เราได้สามชิ้นแล้วไง เฮ้ย ลืม เราขอตรงนี้ก็ได้ไหมนี่ตรงนี้ตรงนี้เฮ้ยเพิ่มความน่ารักเข้ามาอีก น่ารักเปลี่ยนตาหน่อยเนี่ยเนี่ยเนี่ยจะดูยังไงอ๋ออันนี้สวยกว่าสวยใครเนอะนี่น่ารักน่ารักนะก็ขอเปลี่ยนเป็นสีดำก็แล้วกันเฮ้ยสีฟ้าดีกว่าหมาฝรั่งไงหมาฝรั่งอ่ะผิดอ่ะ นี่น่ารัก อ่ะสำหรับวันนี้นะคะก็อาจจะ อันนี้ไปนิดหนึ่งเฮ้ยยังมีของแถมค่ะโอเคไปดูของแถมกันเลย ของแถมวันนี้นะคะก็จะเพิ่มอีกรูปหนึ่งก็แล้วกัน ก็คืออะไรอ่ะ เป็นโปเกมอนนั่นเองนะคะโปเกมอน โปเกมอนนะตัวอะไรอ่ะ อ้าวตัวอะไรเดียวโอเครู้แล้วค่ะแค่ไป ดูกันเลยแค่หัวนะ มันจะกินพื้นที่ เหนื่อยอ่ะกว่าจะทำเสร็จอ่อย แต่ปิกาจูใหญ่กว่าตัวอื่นนะ เฮ้ยปิกาจูแย่สุดในเนี้ยอะไรอ่ะ แย่อ่ะปิกาจูแย่จุดอะ เลยเว้ อ่ะบทลงโทษนะคะเดี๋ยวเรามาสร้างบทลงโทษกันดีกว่านะคะ ถ้าทำแพ้นะคะให้ ให้ทำอะไรอ่ะ ไม่รู้อ่ะ อันนี้ดีกว่าแค่รู้แล้วค่ะ เราไปดูช่องนึงมานะคะเขาให้ทำอย่างนี้ นี่นะคะโอเคตรงนี้นะคะ แล้วก็ปึ๊บปึ๊บโอเคนะคะ ก็เราก็ขุดลงไปประมาณ ขุดหลุมตามเราเลยก็ได้นะคะตรงนี้ อ้าลืมของค่ะแป๊บนึง ขาดอีกอย่างหนึ่งโอเค ขาดอีกสิ่งนึงเหมือนกันค่ะ โอ๊ยเปิดไปเปิดมา ถึงเบดร็อกก็ดีเลยนะคะ หนึ่งสองสาม สี่ น่าจับไม่เอาค่ะเดี๋ยวขอตัดต่อตอนนี้แต่ พอปิดไปได้แป๊บเดียวได้เลยอ่ะโอเค ต่อมานะคะก็ปิดข้างบนนะคะปิดข้างบนให้มีนะ หลังไปด้วยนะ วางไปอยู่ตรงนี้โอเค อันนี้ก็พอรู้นิดนึงนะ ก็เราก็วางตรงรั้วตรงนี้ ให้สูงประมาณนี้แล้ว ตรงมา ต่อไปก็เอาอันนี้นะคะหนึ่ง วางไป วางลงไปนะคะตอนนี้ เช้าแล้วค่ะก็โอเค ปึ๊บ ปึ๊บแค่นี้ค่ะ คือ เราเข้าไปใกล้อะไร ซอมบี้ก็จะกัดนั่นเองนะคะโอเค โอเค นี่ ก็ได้อย่างนี้นะคะ ดูมานะคะเพราะว่าเขาบอกว่าที่มันเป็นไฟดูดนั่นเอง เฮ้ย เราจะได้ของไหมนะ เฮ้ยตกไปเลยไปเลย เดี๋ยวไปดูผ่อนตอนเช้ากันค่ะ โอเค ไปกันเลยไปนอนกันเลยค่ะนอนนอน ยามเช้าตรู่ ในสกุชิแป๊บนึงฮ่าสโล ไปดูกันเลยเดี๋ยวขอเตรียมดาบก่อนเตรียมดาบเตรียมดาบ ดาบอันหนึ่งอ่าใส่เสื้อละ อ่าเดี๋ยวเราขอใส่เสื้อผ้าก่อนนะคะ ลืมแป๊บหนึ่ง โอเคต่อมาก็จะเป็นอันนี้นะคะสิ่งนี้เลย โอ้เอาลูกธนูไปด้วยนะเพราะว่า โอเคนะคะเดี๋ยวเราไปลองไปนี่กันนะคะ โอเคได้แล้วค่ะโอเคไป กันเลยว้าวไม่รู้อ่ะสิ่งนี้เขาจะ จริงเหรอ เฮ้ยใช้ได้ เฮ้ยไฟดูดจริงด้วย เนี่ย ไปสนุกสนุก เออ เจ็บอ่ะอ้า เฮ้ยเจ็บเหรอคะเนี่ยเจ็บเจ็บ ไม่มีอาหาร ลืมไปมีอาหารนะโอเค เฮ้ เฮ้ เฮ้ใคร เฮ้ยแปลว่า เหมือนซอมบี้อยู่ข้างบนอะ ตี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 นี่นะคะ สำหรับวันนี้ก็แนะนำสิ่งนี้ไปโอ้เจ็บ ก็นะคะนี่ก็เป็นส่วนสนุกของเรานะคะ ก็ <laughs> ถ้าอ่ะเดี๋ยวเราทำให้ดูเลยนะว่าเราทำยังไงเมื่อกี้ อยากให้ดูเลยดูนะ ก็จะจิต ไม่เห็นนะ ก็ไม่เห็นอ่ะ กดตัวนี้กันนะคะ ค่อยกดตัว G ค่ะแล้วมันจะมีอะไรข้างบน พิมพ์ A ไปด้วยนะคะแล้วก็มันจะมีตรงแท็กข้างบนในตรงนี้นะ ก็พิมพ์ตามตามไปเลยนะ แล้วก็พิมพ์เป็น แล้วพิมพ์ไปได้เลยนะคะ ก็ส่งไปวันนี้ อ้าว ทำไมอ่ะ อะไรอ่ะ ก็ก็ไม่ตอนนี้เธอที่อยู่ไหน ให้คงลมเธอใจ เธอไปอยู่ไหน เขาคงจากฟ้าก็ได้สักคืน ที่ไม่รักให้เราแน่แค่นี้ก็ได้แล้วค่ะ สำหรับนี้นะคะ ใครชอบกดแชร์กดไลค์กด subscribe ด้วยนะ สำหรับวันนี้ bye bye เจอกันใหม่นะคะ จุ๊บจุ๊บ bye bye จุ๊บจุ๊บไปแล้ว bye bye ชูชู bye bye.